ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth ช่วงนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
Mouth to Mouth
รวมไปถึงช่องทาง
จ้ะ
SMS ของเราค่ะ สามารถของานเพลงเข้ามาได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ พิมพ์ที1แล้วส่งมาที่ 4827783ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 นะครับ
รวมไปถึงทาง Facebook กันด้วยนะคะที่ thaithai Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทางด้าน LINE ของเราด้วยสามารถ search หา ID Line ได้เลยนะคะที่ ไทยไทยทีวีหรือว่าจะเป็นการสแกน QR Code ด้านนี้เลยค่ะ
พอทีมงานของเราถ้าพูดถึงข่าวนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะทีมงานของเราแล้วก็ตัวเราทั้งสองคนเองทราบเรื่องว่าน้องสาวคนนี้
อืม
มีอาการผิดปกติทางร่างกาย
อืม
นะฮะอาจจะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าวันข้างหน้าถ้าไม่ดูแลรักษาดีๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้เรารู้สึกเป็นห่วงน้องคนนี้มากนะฮะน้องนัทมาริสานั่นเองนะฮะ
อืม ถูกต้อง
เป็นอาการเขาเรียกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีถูกต้องไหมเป็นนิ่วในถุง
อืม
น้ำดี
อืม ค่ะ กับข่าวนี้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ
นัทมาริสาแอบช็อกเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
อืม นะคะ น้องนัทเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเจ้าของผลงานเพลงหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝันว่ามีแฟนนะ นางฟ้าตาน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ วันนี้ทีมงานของเราเนี่ยก็ขออนุญาตต่อสายตรงกันเลย สัมภาษณ์น้องนัทดีกว่านะคะถึงเรื่องราวประเด็นที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
เรื่องราวของการตรวจเจอนิ่วในถุงน้ำดีว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่นะฮะตอนนี้น้องนัทอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ น้องนัทวันนี้รบกวนเวลาในช่วงเช้านิดนึงเนาะ
ยินดีค่ะ
ค่ะล่าสุดพี่เฟรนชิพกับน้องแป้งแล้วก็ทีมงานเนี่ยเห็นข่าวที่น้องนัท admit เข้าโรงพยาบาลถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาการนี้ก็คือเป็นตอนนี้ตรวจพบนิ่วในถุงน้ำดี
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะอยากจะถามอาการเริ่มแรกกันหน่อย แรกเริ่มเนี่ยอาการมันเป็นมายังเป็นไปยังไงอะครับน้องนัท
คือเดิมทีเลยค่ะ มันไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าจะปวดท้องเนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบว่ากินข้าวผิดเวลาหรือกินน้อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
ครับ
จะมีอาการแต่ว่าช่วง2-3วันก่อนที่หนูจะปวดท้องเนี่ย คือหนูเบื่ออาหาร คือมันไม่อยากอย่างอะไรที่เคยกินอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อร่อย
อืม
แล้วก็กินได้
อืม
อืม
น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือปกติแล้วคือหนูก็ฝึกตัวเองให้กินข้าวเป็นเวลาค่ะ เพราะว่ากลัวเหมือนกันกลัวตัวเองป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นพอ วันที่จะต้องไปทำงาน ก็เลยมีอาการปวดท้องค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบปวดโรคกระเพาะ ก็เลยให้พี่ทีมงานไปซื้อยาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สรุปแล้วไม่หาย
ครับ
พอทำงานได้แป๊บนึงก็ปวดขึ้นอีกค่ะ แล้วคือปวดหนักปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ปวดจนร้องไห้ค่ะ
อืม
ครับ อืม
อืม
พออาการเริ่มเป็นแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าร่างกายของเราเริ่มผิดปกติถูกต้องไหมครับน้องนัท
ใช่ค่ะก็วันนั้นที่ปวดมากๆเลยค่ะก็โชคดีที่ว่าอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปฉีดยาคือระงับปวดขั้นสุดอะค่ะฉีดมอร์ฟีนเพราะว่ามันปวดจนทนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าถ้า
อืม อืม ครับ อืม
อืม
เกิดกลับห้องไปอย่างเงี้ยจะปวดอีก
อืม
ก็เลยฉีดยาไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมอเขาก็ตรวจเลือด
อืม
หมอบอกว่าเลือดดีเลยปกติอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คิดในใจว่าอ๋อคงจะเป็นโรคกระเพาะแหละอะไร
ครับ
อืม
อืม
เงี้ยแต่ว่ามันปวดด้านขวาบนนะคะใต้ซี่โครง
ด้านขวาบนตรง
ขวาบน
กระดูกซี่โครงนะครับ
ใช่ค่ะปวดแบบปวด
ซี่สุดท้าย
อืม
สุดๆเลยค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อื
ก็เลยหมอเขาก็เลยบอกว่าอาจจะต้องซาวหานิ่วในถุงน้ำดีอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลย
มๆๆๆ อืม
คิดว่าเอ้าก็ปกติดีนี่นาอะไรเงี้ยคือเราอ่ะคิดว่าเราคือหนูไม่ได้กินอะไรที่มันทำให้ร่างกายมันแย่ลงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
หนูก็กินอะไรที่มันปกติเลยแต่ว่าแค่ไม่กินกินผักน้อย
อ
อื
ไม่
ื
ม
กินของหมักของดองไม่กินอาหารทะเลคือไม่กินอะไรที่มันคือกินแต่ง่ายๆค่ะข้าวกะเพราหมูข้าวไข่เจียวไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กิน
ม
อืม
ครับ
แต่อาหารซ้ำๆเดิมๆทีนี้ก็ตัดสินใจไปซาวเพื่อที่จะหนึ่งแหละเราอยากให้ตัวเราสบายใจให้พ่อแม่สบายใจให้แฟนคลับสบายใจจะได้ไม่ต้องห่วงว่าเออเราจะทำงานแล้วเราจะทำงานได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื
ก็ไ
ม
ค่ะ
ปซาวเสร็จแล้วก็พอซาวเสร็จเนี่ยก็กินอาหารรสจัดเลยวันนั้นอะคือหนูกะว่าถ้าปวดก็ให้มันปวดต่อหน้าหมอนี่แหละจะได้
ครับ
อืม
รู้ไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
<laughs> เออเอาอย่างนั้นเลยเนาะอืม
เอาอย่างนั้นเลยก็เลยพอซาวเสร็จแล้วก็ไปกินส้มตำกิน
โอ้โฮ
อาหารรสจัดอะค่ะคือ
ค่ะ
โอ้โฮ
จัดเต็มที่หิวก็หิวค่ะเพราะว่าต้องอดข้าวไงคะ
อา
ก็เลยพอสักพักหนึ่งก็มาฟังผลพอฟังผลนี่เราก็เดินไปอย่างสง่าเลยกะว่าสบายใจแล้วไม่เป็นอะไรแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าหมอส่วนมากบอกว่าหนูอายุยังน้อย
อือฮึ
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นอะไรได้แล้วก็
อืม
ค่าเลือดเนี่ยมันดีค่ะคือค่าเลือดดีเลยหมอว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
สรุปพอมาฟังผลเป็นเจอนิ่วในถุงน้ำดีหลายก้อนค่ะ
อืม
โอ้โฮหลายก้อนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะหลายก้อน
นัทรู้สึกยังไงบ้างวินาทีที่คุณหมอบอกว่าเป็นนิ่ว
ก็ตกใจอะค่ะเพราะว่า
อืม
คือถ้าสมมุติว่าหนูมีอาการป่วยมาตลอดตลอดตลอดเงี้ยแล้วมาเป็นอันเนี้ยหนูเข้าใจได้
อือฮึ
อืม
ครับ
ว่าเราไม่ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือหนูก็ใช้ชีวิตปกติของหนูอยู่กินปกติอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะไม่แล้วก็ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ
อืม
อื
ชีวิตหนูอะ
อืมนั่นน่ะสิ
มๆๆๆๆ
อยู่ดีๆจะมาป่วยอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะ ตกใจเหมือนกันเนาะเออคนไม่
เออ
ตกใจค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือหมอเขาแนะนำให้ผ่าตัด
เคยเป็นอะไร ค่ะ
ครับ
อืมค่ะน้องนัทคะ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะมีอาการ ปวดได้อีกเพราะว่ายังไงมันก็คาอยู่ในถุงน้ำดีเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
อืม
ก็
เออ
คือนิ่วเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วถ้าเกิดมาอุดท่อน้ำดีเราเนี่ยมันจะทำให้เราปวดท้องอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะนำไปสู่โรคร้ายแรงอื่นๆซึ่งมีอันตรายถึงชีวิตค่ะถ้าปล่อยไว้นาน
อื้อฮือ
อืมค่ะน้องนัทค่ะแล้วทางคุณหมอได้แจ้งไหมคะว่าสาเหตุที่เราเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะคะ
อืม
คือหมอเขาไม่ได้ระบุชัดเจนค่ะแต่ว่าเท่าที่หนูหาข้อมูลเพิ่มเติมคือหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่านิ่วเนี่ย เป็นเพราะว่าหนูอั้นฉี่หรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วถ้าเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยไม่เกี่ยวกับการอั้นฉี่นะคะ
อืม
อืม
เว้นแต่ถ้าเกิดเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะอันเนี้ยมีส่วน
อาๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันจะหลักๆแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารการกินของเราค่ะเรื่องคอเลสเตอรอลที่มันสูงแล้วมันตกค้างคือ
ใช่ๆ
ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาหนูเป็นคนกินนมเยอะมาก
อืม
อืม
นมวัวค่ะนมกล่องนมใช่ค่ะคือกินเยอะเยอะแบบ
นมวัวใช่ไหมคะอืม
วันหนึ่งนี่ต้องไม่ต่ำกว่า3กล่อง
โอ้โฮ
โอ้โฮเยอะจริง
อะไรเงี้ยค่ะ
แทบแทนน้ำเลยนะ
ใช่ค่ะคือเวลาหิวก็กินนมหิวก็กินนมหิวก็กินนมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
3กล่องแก้วครึ่งอะต่อ1กล่องอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะบางทีแบบสมมติเที่ยงคืนยังไม่นอนเงี้ยค่ะก็จะลุกขึ้น
เยอะๆๆ
อืม
มาแล้วเปิดตู้เย็นกินมัน
อืม
อ๋อ
อร่อยอะค่ะมัน
เออ
ค่ะ
กินแล้วมันมีแรง
<chuckles> กินแล้วอร่อยใช่มันอร่อยเพราะฉะนั้น
เนาะ อืม
ทานได้ดื่มได้เป็นมันดีมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ถ้าดื่มเยอะไปเนี่ย
อืม
ใช่
มันต้องอยู่ในพื้นฐานของความพอดีอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดหลายๆปัจจัยร่วม
ก็เลย
ปัจจัยร่วมด้วย
ด้วยใช่ไหมคะเนาะ
ใช่ใช่
อืมนะฮะอย่างงี้น้องนัทก็ต้อง
อืมค่ะ
คุณหมอนัดวันผ่าตัดยังอะครับนัท
เรียบร้อยค่ะก็ admit วันที่9ตุลาคมนี้ค่ะเพื่อที่จะไปตรวจเลือดตรวจแบบเช็คอีกครั้งหนึ่งร่างกายเราอะไรเงี้ยค่ะก่อนผ่าตัด
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็ตัดผ่าตัดเนี่ยวันที่10ตุลาคมนี้ค่ะ
อือฮึ ครับผมคุณหมอบอกไหมครับว่าผ่าตัดแล้วจะต้องพักฟื้นร่างกายประมาณสัก
อืม
นานนานแค่ไหนครับ
ก็ คร่าวๆแล้วหมอเขาก็ไม่คือไม่ได้ระบุชัดเจนคือ
ค่ะ
มันต้องขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็3-5วัน ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่โรงพยาบาลไหนอะคะน้องนัทพอบอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะพอดีหนู มีผู้ใหญ่ให้ความอนุเคราะห์ค่ะก็ได้ผ่าตัดเร็วหน่อย
อืม
อื
<chuckles> เพราะว่า
อืม
ม
ตอนแรกคือหนูไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนไงคะแล้วก็
ค่ะ
ค่าผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างสูงสูงมาก
อืม
หลักแสนเลยอะค่ะ 140,000อะค่ะหนูก็เลย
ค่ะ
โอ้โฮ
ว่าไม่ใช่เวลาที่จะต้อง
อืม
<chuckles> คือถ้าเกิดเราป่วยมาตลอดแล้วจะต้องมาเสียเงิน140,000อันเนี้ยเข้าใจได้แต่อยู่ดีๆจะต้องมาเสียเงินค่าผ่าตัด140,000อะไรเงี้ยหนูว่า โหดร้ายจริงๆทำไมถึงมีประโยชน์
<laughs> เออนะก็เลย <chuckles>
<laughs> ดูว่ามันไม่แฟร์กับนัทอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอีก ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะมัน
เออ
นะคะ
โอ้โหเงินก็จะหามาได้ยังอยู่ดีจะต้องมาเสียเงิน140,000อะไรเงี้ยค่ะไม่
เออ
ค่ะ
ยอมจ่ายแน่นอนค่ะก็เลย ตัดสินใจคุยกับที่บ้านว่าเดี๋ยวหนูหาโรงพยาบาลที่เป็นรัฐบาลละกันอะไรเงี้ย
อืม
อืมๆๆนะฮะ
ก็เลยได้โรงพยาบาลที่นี่มาค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกวิธีการผ่าจะเป็นวิธีการแบบส่องกล้องใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ ก็หมอเขาบอกว่าเคสของหนูเนี่ยเป็นเคสที่ยาก เดี๋ยวเขาแผนแรกเนี่ยก็คือผ่าตัดแบบส่องกล้อง
อืม ค่ะ
ก็คือจะเจาะตามท้องเราประมาณ 3-4 แผลอะไรเงี้ยค่ะ
อา
เพื่อที่จะไปผ่าตัดข้างใน
อา
แต่ว่าถ้าไม่สำเร็จจริงๆอย่างเงี้ยก็ ต้องผ่าแบบเปิดหน้าท้อง
อ
อื
ค่ะ
ื
มแต่พี่เชื่อพี่แป้งกับพี่เฟรนเชื่อว่าการผ่าตัดครั้งนี้ต้องผ่านไปได้ด้วยดีน้องนัท
ม
ค่ะ
เดี๋ยว
เนาะ
พอผ่าไปแล้วเนี่ยร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแล้วเท่านี้แหละไม่มีโรคอะไรมาเบียดเบียนน้องนัทแล้วพี่เชื่ออย่างนั้นนะฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้มันอาจจะเสียตังค์เล็กนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนัทเดี๋ยวมันได้กลับมางานเนี่ยมันต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะนัทนะ
อานิดหน่อยๆเนาะ นั่นน่ะสินะนัท
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยเขาเตรียม
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
เพราะว่าเขาเตรียมตัวทำบุญใหญ่เลยเนี่ย
ค่ะ
กำหนดทอดกฐินเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยวันไหนยังไงนางนัทจ๋า
ใช่ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยหนูจะจัดงานบุญที่บ้านหนูบ้านเกิดหนูเองเลยอย่างปีที่แล้วก็จัดแต่จัดตรงกับวันเกิดพอดีก็คือ
ครับ
ค่ะ
27 พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
อืม
คือหนึ่งปีเนี่ยจะมีหนึ่งครั้งค่ะแต่ว่าปีนี้จัดเร็วหน่อยจัดวันที่23 ตุลาคมค่ะ
ฮะ
อืม
ไปที่วัดบ้านหนูเหมือนทุกปีค่ะแฟนคลับก็จะไปรวมตัวกันที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
โอ้ปีหนึ่งผ่านไปเร็วเนาะ
แป๊บๆเองอะอื
ใช่ค่ะเร็วมากค่ะ
อืม
ม
นะฮะก็จัดกฐินนะฮะในวัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่27พฤศจิกายน
ปีที่แล้วค่ะแต่ปีนี้จัด 23 ตุลาคมเร็ว
ปีนี้ 3ตุลาเร็วขึ้น
23
ขึ้นหน่อย
นิดหนึ่ง
ตุลาคม
ใช่ค่ะ
ที่วัดเดิมหรือเปล่าจ๊ะ
นะ
ใช่ค่ะวัดเดิมค่ะวัดบ้านวังยายทองค่ะบ้านเกิดหนูเลย
อ
จังหวัดนคืรราชสีมานะฮะ
ม ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ได้ไปร่วมกฐินครั้งนี้ก็สามารถที่จะโอนเงินไปร่วมทำบุญได้ด้วยใช่ไหมคะน้องนัทจ๋า
ได้เลยค่ะใครที่บางคนก็พับคือบ้านหนูจะมี
อืม
งานเวลามีงานเนี่ยจะโปรยทานคือเป็นความเชื่อแถวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็จะแฟนคลับบางคนไม่ได้ไปก็จะพับเหรียญส่งมาที่
อ
ครับ
ห้องหนูอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะเอาไป
ืม
ครับ
ค่ะ
ร่วมทำบุญเพราะว่าเด็กที่บ้านเยอะนะคะ
ค่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะมีการขึ้นเลขบัญชีให้ด้วยเนาะก็เป็นบัญชีตามนี้เลยชื่อบัญชีว่าน้องมาริสาเลยนะคะธนาคารออมสินเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาโอเคก็สามารถส่งมาได้ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอด้านนี้เลยนะคะและยังไม่หมดเห็นบอกว่าน้องนัทเร็วๆนี้เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชื่อคอนเสิร์ตอะไรยังไงคะนัทจ๋า
ก็เป็นคอนเสิร์ตของชื่อว่าคอนเสิร์ตหัวขบวนค่ะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยจัดที่เมืองทองธานีธันเดอร์โดมค่ะจัดวันที่30พฤศจิกายน
ครับ
ค่ะคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีวงน้าแอดคาราบาวมีพี่ก้องสหรัฐ
ค่ะ
อือหือ
พี่ใหม่เจริญปุระ
อืม
อือหือ
พี่อุพี่ แอม
ครับ
มีหนูด้วยค่ะ ก็คือตอนนี้สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่เซเว่นค่ะมีจำหน่าย้แล้วทั่วประเทศค่ะเป็น
โอ ค่ะ
อืม
คอนเสิร์ตใหญ่
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของWorkpoint 23 ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นมีทั้ง ศิลปินไมค์ทองคำแล้วก็ ดารานักแสดงของ Workpoint
อือฮึ
ค่ะ ไปมอบความสุขให้กับทุกคนเลย เหลือ
อืม
เมื่อวานเป็นที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
ครับผม
เหลืออีก2 ที่ก็คือเซ็นทรัลลำปางแล้วก็เซ็นทรัลนครศรีธรรมราช
อืม
อืม
ค่ะสามารถติดตามข่าวสารได้แล้ว เช็คความชัวร์ความแน่ใจได้แล้วที่ แฟนเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
อืม
อืม
ได้เลยนะครับน้องนัทครับสุดท้ายแล้ว
เนาะ
ค่ะ
ครับรบกวนเวลาน้องนัทแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องนัทฝากผลงานถึง ซิงเกิลของน้องนัทกันหน่อยนะฮะกับแฟนๆรายการไทยไทยคลับครับเชิญครับ
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะของหนูตอนนี้มี2ซิงเกิลนะคะซิงเกิลนางฟ้าตาน้ำผึ้งแล้วก็ฝันว่ามีแฟนนะคะ2เพลงนี้แต่งโดยอนุชเชิญยิ้มนะคะแล้วก็เร็วๆนี้
ค่ะ
จะมีซิงเกิลใหม่ชื่อว่าเพลงใจดื้อนะคะอนุชเชิญยิ้มแต่งเหมือนเดิมค่ะเพลงนี้ก็อยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้เยอะๆค่ะรับรองว่าเพลงนี้ทุกคน
อืม
ชอบอกชอบใจแน่นอนค่ะ
อื
ครับผมนะฮะพี่แป้งพี่เฟรนแล้วก็ทีมงานไทยๆก็ขอให้การผ่าตัดในครั้งนี้ของน้องนัทนะฮะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ม
ค่ะ
แล้วก็เพลงใหม่ที่กำลังจะออกมาก็ดัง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 เพลงเก่าดังแล้วก็เพลงใหม่ก็ดังกว่าเพลงเก่าอีกนะน้องนัทนะ
ค่
ค่
จ้าวัน
ะ
ะ
นี้ขอบคุณน้องนัทมาริสาครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องน
สวัสดีคร
ค่ะ
ัท
ับ
โอ้โฮเรียกว่าอัปเดตกันแบบละเอียดยิบเลยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องนัทคุณผู้ชมค่ะก็สบายใจได้นะน้องนัทเขาก็กำลังใจเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนแล้วก็การผ่าตัดนะคะจะมีในวันที่10ตุลาคมนี้แล้วใครที่เป็นแฟนคลับอยากจะไปร่วมให้กำลังใจก็สามารถเข้าไปได้ผ่านทางเฟซบุ๊กของน้องนัทมาริสานั่นเองนะคะ
อืม ใช่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเดี๋ยววันที่
อืม
23 ตุลาคมนี้นะฮะน้องนัทมาริสาจะจัดเขาเรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันนะฮะกับบรรดาแฟนคลับนะฮะที่เขาบอกว่าทำกันเป็นประจำทุกปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยจะเลื่อนขึ้นมาเร็วนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับโดยการเดินทางไปนะฮะที่สถานที่จัดงาน
ใช่ค่ะ อืม อืม
นะฮะก็สามารถโอนเงินนะครับอนุโมทนาบุญร่วมบุญกับน้องนัทมาริสาได้นะฮะที่ชื่อบัญชีของนัทมาริสา ชุบ ขุนทศนะฮะธนาคารออมสินนะฮะเลขที่บัญชี 02016988346 7 นะฮะขึ้นอยู่ให้หน้าจอแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกันในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง